คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคุณประทีปวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ผมมาแจ้งข้อมูลความคืบหน้าล่าสุดครับสำหรับการจ่ายเงินให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ก็ได้รับการยืนยันวันจ่ายเงินให้ท่านแล้วนะครับ จากกรมบัญชีกลางแล้วก็เจ้าหน้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็โทรมายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ การจ่ายเงินเพิ่มเติมให้เนี่ยนะฮะจะจ่ายให้ทั้งหมด สิบ เดือนด้วยกันนะครับ ใครที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี เคยได้รับเดือนละ สามร้อย บาท จะได้รับเพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าใครที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เคยได้รับเดือนละ สองร้อย บาทนะครับ ก็จะได้เพิ่มเดือนละ ห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ งวดแรกที่เขาจะจ่ายให้ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ยี่สิบสาม เมษายนนี้จะได้เยอะหน่อยครับนะ เพราะว่าเขาตกเบิกก็ต้องจ่ายย้อนหลังนะครับ ยี่สิบสาม เมษายนนี้จะจ่ายย้อนหลังให้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกสี่ จนถึงกุมภาพันธ์ปี หกห้า ก็คือ ห้า เดือนนะครับ ใครที่จะได้ ห้าสิบ บาทก็ ห้าสิบ คูณ ห้า ก็ สองร้อยห้าสิบ ได้เพิ่มอีกนะครับ ใครที่ได้ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย คูณ ห้า เดือนก็เป็น เพิ่มอีก ห้าร้อย บาทสำหรับเดือนนี้นะครับ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ส่วนเดือนอื่นๆอีก ห้า เดือนก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงกันยายน อันนี้ก็จะได้เดือนละ ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาท เขาจะโอนให้ทุกๆวันที่ สิบห้า ของเดือนนะครับ แต่เดือนนี้ได้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนั่นเองนะครับ เงินในส่วนนี้สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อใช้จ่ายได้นะครับ ยังไงฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับ